Hey, wake up.
ไอ้บ๊อบอะไรไปนั่งดูไอ้บ๊อบดิ
Hey, wake up.
หนูก็พี่ไม่อยู่
ไม่ซื้อกับคนแก่ครับจุนไปแล้วครับจุนไปแล้วครับ
โอเค ดูไอ้บ๊อบก่อนดิ
ซื้อป้าจุนครับ
ป้าจุนบ้าเลย
ได้ครับ
537ครับอย่าว่าน้องสาวกันสิ
ป้ามีหมักมีหมักฝากเดี๋ยวป่ะ
แต่แล้วเราควรออกไปด้วยครับ
รบกวนอะไรครับรบกวนอะไรครับ
เราควรออกไปด้วยครับ
อะไรอ่ะไอ้บ๊อบมาเล่นเกมอื่นไม่ใช่หรอ
Get ready. Moving up.
อะไอ้แจ็ค
ไม่เว้ยผมไม่ชอบคนที่ประเภทว่า ไอ้เหี้ยตอนที่ไม่มีลุงอ่ะทำไมมึงไม่เก่งวะแต่พอตอนมีลุงอ่ะทำไมมึงเก่งจัง ผมเกลียดคนประเภทนี้ครับ
หน้าลอยไปไหมหน้าลอยไปไหม
เอาหน้าเราเดี๋ยวไม่น่าเกี่ยว
ใครเลือกรองพื้น
ไอ้เหี้ยบ๊อบร้อนจัดไอ้แจ็ค
มันก็เหี่ยวอยู่นะเป็นร่อง
เออมึงดูดิมึงดูมันดิ ไอ้เหี้ยบ๊อบร้อนอ่ะร้อนจีไอ้เหี้ยหัวร้อนเผาอ่ะ
ครับ
หน้าเหี่ยวไม่ไหว
พูดต่อดิบ๊อบพูดต่อดิบ๊อบพูดต่อดิ พูดต่อเนาะกำลังหาเลย กลัวไม่มีจิตใจเล่นเกมเดี๋ยวยิงโดนยิงตายหัวร้อนอีกไอ้เหี้ยเนี่ยมึงคอยดูนะ คอยดูไอ้เหี้ยบ๊อบโดนยิงตายหัวร้อนไปมึงเชื่อกู แล้วมันก็จะบ่นต่อเว้ย บอกแล้วมันเริ่มแคสไปเรื่อยๆเว้ยไอ้เหี้ยตอนแรกแชทไอ้แจ็คตอนแรกแชทบอกว่าทำไมบอกว่าไม่เดือดจังไม่เดือดเลยอะ
แหม
ตอนแรกแชทมันพูดอะ
เดี๋ยวมันก็รู้เดี๋ยวมันก็รู้วันสองวันนี่แหละถ้ามันไม่เดือดอ่ะเดี๋ยวมันก็รู้เนี่ยคืนเดียวเลยเว้ยคืนเดียวพรุ่งนี้เดือดเลย
เหี้ยเก้ เดี๋ยวใส่ไฟแม่งต่อไอ้สัตว์บ๊อบอะ เศษตังคือใครอะเศษตังไหนอะใช่เอ็กคอร์ดปะหรือว่าคนละเศษตัง เศษตังบัฟอะไอที่มันบัฟปะที่ผมได้ยินปะ คนนั้นชื่อเศษตังเหรอ ใช่เหรอเอ็กคอร์ดมันบัฟด้วยเหรอ ใช่เหรอไอคิวอะนะบัฟอะนะ
บอกไอ้ยี่แก๊งขอทาน
อ๋ออ๋ออ๋อไอคิวเหรอนั่นเหรอ
ใช่ใช่
เออกูได้ยินอะไรกูได้ยินอะไรกูได้ยิน
หาเรื่องโง่โง่ไอ้ขอทาน ไอ้ด่าคนเดือดอ่ะ
เอามันกลับมาอยู่เสาร์อาทิตย์แล้วเหรอ
คือคนหา หาจริงที่ผมยืนอยู่วงนั้นอ่ะ
เอามัน มันกลับมาอยู่เสาร์อาทิตย์แล้วเหรอวะไอสัตว์เพิ่งรู้ เฮ้ยเขาบอกว่าซีกซีกไม่ใช่เอ็กคอร์ดหรือเปล่ามันคนละเสียงกันเลย
ไม่รู้อะพี่ เสียงเดียวกันพี่ใช่เลยแหละ
เอ็กคอร์ดอะนะไอคิวอะนะ
ใช่ใช่ผมจำเสียงเขาได้
เอาเหรอ
คือเรื่องโง่โง่ไอ้ขอทาน
ไอ้เหี้ย มันลงเยอะจัง
เอาเหรอ
เข้าได้แล้วบอกกันด้วยนะเข้าได้แล้วบอกด้วยคือผมรอดแล้วเว้ยเอาจริงอะ
อะพูดหา
ไอ้เม้งบอกว่าขอบมากครับขอบมากสำหรับของขวัญครับ คือตอนเนี้ยผมรอดแล้วผมอะต้องไปฟื้นที่โรงพยาบาลนะถ้าตาม
เอาแล้วพี่เอาแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเยอะมาก
เออเอาแล้วมันพูดเยอะเอาเราไป
ต่อนะเพราะว่าไอ้เม้งบอกว่าห้าม ขโมยศพจากรถหมอ แล้วรถหมอก็ขยับขับไม่ได้ถูกไหมถ้าตาม story คือผมอยู่โรงพยาบาลแล้ว ผมต้องไปเอาชีวิตรอดที่โรงพยาบาลเอา
เดี๋ยวไปดูไอคิวเดี๋ยวไปดูไอคอร์ดด้วย
ตอนเนี้ยผมไม่ได้อะไรหรอก แต่คือ ผมไม่ลืมอ่ะ ผมไม่ลืมสิ่งที่มึงทำไว้ ก็เจอกันรอบนอกด้วยกันแค่นั้น
เบ้งเบ้ง
story 1-1ก็ได้นะก็ไม่ได้ซีเรียสนะ
กูอยากอุ้มเหมือนกันนะ แต่เมื่อกี้แม่ง ตายละ
บุญหน่อยบุญเลยบุญเลยเลยได้
วิ่งออกขวา มาดิ
ไอ้การฟัง
เจ๋งจริงมึงลงมาดิ ควายตายไปเหี้ยมีอะไรไม้กระจอกไอ้สัตว์ตีกูให้ตายเลยไอ้พวกควายตีกูให้ตายดิเหี้ยตีกูให้ตายดิไอ้สัตว์ตายไอ้จอกไอ้ควายควาย ควายเหี้ยอะไรควายกระจอก
ใครตายเด้งผมนะใครตายเด้ง
กระจอก
มันอารมณ์ไหนวะไอคิวมันเก็บกดนะไอสัตว์ ไม่ได้จะเก็บกดนะไอแจ็คกูว่า
โอ้ยไอ้ควาย
โอ้ย ใครตายโดนมาเยอะพี่
เกินกูว่ามันโดนมาเยอะไอสัตว์
ไม่ไหว
เรื่องไอ้สัตว์โอ้ยโทษที
ประหลอดแตกอ่ะเนี่ยอะไรเรื่องมาประหลอดแตก
เหี้ยอะไร
inner อินละอะไรมาหมดอ่ะ
ชุกัดให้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 
เหี้ยไม่ข้างจัดอะไอสัตว์แต่ดูเราดูมันบอกไอขอทาน
ข้ามไปดิเยี่ยหมีเนี่ย
ไม่ติดหรอเพื่อนมันดีเลยว่ะ
มาดิเหี้ยมาดิเหี้ย
จะหัวเพื่อนเลย
ไอ้โง่ขึ้นไปควายไปหลอกควายไอ้เหี้ยยืนอยู่ข้างบนไอ้สัตว์กระจอกจะแม่งเจ๋งจริงมึงลงมาดิยืนข้างบนแล้วมีอะไรเจ๋งจริงมึงลงมาไอ้ควายลงมาดิเหี้ย กระจอก
หนึ่งใบละหนึ่งใบละไอ้ยังกูดูละหนึ่งใบละไอ้
ไอ้สัตว์ยืนข้างบนแล้วมีอะไรลูกตุ๊ดควาย
แม่มาเลย
ลงมาดิไอ้เหี้ย
มันเป็นคำอันนี้มันไม่ได้
มันต่อเนื่อง
มันต่อเนื่องนะฮะมันไม่ตั้งใจนะมันไม่ได้ตั้งใจนะมันเป็นคำอุทานนะฮะมันเป็นคำอุทานแต่ถ้าก็โดนก็โดนใบอ่ะ
จังหวะป่ะ
คำอุทานครับแต่ว่าเขาน่าจะไม่แจ้งหรอกก็น่าจะไม่แจ้งหรอก
พี่โอมคนนั้น
ใช่พี่โอ
ซื้อเรื่องของโง่ซื้อเรื่องของโง่ไอ้สัตว์
กดแบบ
เอามัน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 
บัฟเยอะๆแล้วจำคำบัฟไว้ไอ้สัตว์แล้ว
เดี๋ยวแล้วช็อตเดียว
กูไม่ได้ยินตอนนี้เหี้ยบ๊อบไอ้บ๊อบมันพูดไว้ไอ้สัตว์วันหนึ่งวันหนึ่ง
มาดิสัตว์
พวกกระจอกซื้อเรื่องของโง่ซื้อเรื่องของโง่ไอ้สัตว์
ไอ้บ๊อบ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 
เอามัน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 
บัฟเยอะๆแล้วจำคำบัฟไว้ไอ้สัตว์แล้วมึงกูจะซื้อเรื่อง
อย่าพูดมากอย่าพูดมากไอ้พวกควายอย่าพูดมากอย่าพูดมากไอ้เหี้ยควายตายไอ้กระจอกไอ้ควาย
นี่ไงนี่เหี้ยบ๊อบมันเดือดนี่ไงไอ้เหี้ยแจ็ค
ช็อตนี้เลย
เรื่องของโง่ไอ้ เหี้ยดีเจแค่หมาไอ้สัตว์
จริงแค่หมา มีลุงและทรงพลังไอ้สัตว์ไอ้บ๊อบบอก
กลัวจังเลยไอ้เหี้ยทำส่งนะมึงทำส่งนะมึงไอ้เหี้ย
เฮ้ยอุ้มไปบ๊อบด้วยดีกว่าไอ้สัตว์
เพื่อนไปไอ้ควายยืนไปข้างบนน่ะหลอกควายไอ้สัตว์
มาดีเป็นไรอ่ะ
เหี้ยจริงไอ้สัตว์
ไอ้กัสฟังกูไอ้กัสฟังกูห่อขโมยได้ไหม
อันนี้มึงแค่ไฟแรกด้วยแจ็ค
แม่เย็ดนะพี่
อะไม่มันเป็นคำอุทานไอ้คิวไอ้คอสไงคำอุทานเป็นพูดต่อเนื่อง
คุยอะไร
เชื่อว่าไอ้บัฟที่ไฟที่แก๊ปไม่มีใครพูดนอกจากมันอะเสียงดังอยู่คนเดียวอะไอ้เหี้ยคนอื่นจะบัฟกูก็จะบัฟเลยคุณสู้เสียงมันไม่ได้อะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยขอทานไอ้เหี้ยซื้อเรื่องโง่ๆไอ้เหี้ยเว้ย
ไม่กูมอง
ไอ้บ๊อบมันมาไอ้บ๊อบมา
ที่กูมองอะ
ขึมเลย
กูมองว่าไอ้เหี้ยมันน่าจะโดนมันหนักเว้ยมึงเข้าใจไหมเสาร์ที่มันโดนมันหนักอะมันเก็บอะมันเก็บอะมันก็เลยแบบปลดปล่อยไฟเนี่ย
มึงร้องจูบกูไอ้เหี้ยเจอเหี้ยอะไรเหี้ยอะไรเหี้ย
จับเขาบ๊อบหัวให้ได้สัตว์
กูบอกเลยนะ
ถ้า
ไฟเนี่ยเราแพ้อะมึงเตรียมตัวงานศพได้เลย
แพ้พี่เมื่อกี้แพ้เมื่อกี้แพ้
เราแพ้เหรอ
แพ้ดิพี่รออะไรโคตรเยอะเลยเมื่อกี้ผมออกมาล่าสุด
ไม่ตอนที่กูโดนตอนที่กูยังอยู่เราชนะ แต่กูมองไม่เห็นเขามั้ง
หลังบานเลยโคอีหลังบึ้มเลย
ไม่หมายถึงไม่ถ้าเราแพ้ถ้าเราแพ้เนี่ยถ้าสามสหายเนี่ยถ้าเราแพ้มึงเตรียมงานศพไอ้เศษตังค์ได้เลยเนี่ย
จัดการเลยซื้อหลุมรอเลย
แล้วกูจะเรียกมึงยิ่งกว่าที่มึงเคยโดนเรียกไอ้เหี้ยเออลอยบอกอะไรอะไรเรียกอะไรอะเรียกอะไรอะเด็กโง่ไอ้เหี้ย
ขอให้วันพรุ่งนี้มันแก้ให้ได้สักทีเฮ้ยพี่ตูนกูไม่ตายเฮียพี่ตูนกูไม่ตายกูบอกมึงรู้ไหมกูบอกพี่ตูนว่าอะไรเต๋พี่เราตัวหลุดแล้วมึงดูจอ stream พี่ไว้เดี๋ยวมึงดูจอ stream พี่
ดูเลยอ่ะเดี๋ยว
มึงดูจอ stream พี่นะ
มันจริงพี่มันจริงแบบมันจัดอะไอ้โคตรมันอะ
นี่มึงดูลูกพี่กูมึงดูลูกพี่กูตัวหลุดอะกูบอกเขาเอาตัวหลุดกับตัวล้มอะ
เขา
ไม่ตีใครละ
เขา
ไม่ตีใครเลย
ไอ้เหี้ยเขาไม่ตีใครเลยไอ้เหี้ยกูยืนนิ่งๆไปก่อนกูยืนเป็นไอ้นี่ไปก่อนไอ้เหี้ยโอ้โหเขาไฟกันตั้งนานมากพี่ตูนยืนนิ่งตั้งแต่ไฟจบอ่ะไอ้เหี้ยไฟจบอ่ะ
เหลือน้อยแล้วเหลือ
ไม่เข้าด้วยนะดูดิวิ่งไป
ขากทุย
วิ่งแบบเหมือนจะมีอะเหมือนว่าไอ้อีกจะตีนะแต่กูวิ่งวนก่อนอะแบบจะตีละ
จริงๆนะไอ้พวกว่างๆอ่ะไอ้พวก SC เหี้ยอะไรมึงไปเป็นตำรวจได้หมดเลยไอ้สัตว์กูบอกให้เหี้ยบอกตำรวจอ่ะใครแก๊งไหนว่างอ่ะ
เป็นหมอรวยพี่ตอนนี้ผมบอก
เหี้ยหาจริง
ตอนนี้จอด
ขอวันพรุ่งนี้มันเห็นคนอ่ะทักลี่มันบอกว่ามันทำได้เว้ยเพราะว่า training เราทำได้ไง
รอเครื่องใหม่อะพี่
ใช่รอเครื่องใหม่วันพรุ่งนี้ไงพรุ่งนี้ซื้อ
เขาเซิร์ฟไม่ได้ใช่ปะ
เครื่องใหม่
เออ
พี่เขาเซิร์ฟไม่ได้ ไม่เว้ยมันจริงๆจริงๆมันไม่ได้มีปัญหาอะไรนะเว้ยคือตัว warp ไอเนี้ยตัว warp อะตอนแรกมันมีตัว warp อะมันมีปัญหาอยู่แล้วแต่ว่ามันไม่มีเรื่องอาการหน่วงเว้ยไอ้ที่เราตีกันเนี้ยไม่เกี่ยวเลย
ครับ
แต่ไอ้การหลุดแล้วเข้าไม่ได้เนี่ยมันแล้วแอดมินนอน
ไม่เหมือนที่ฟังเขาเจอเหตุผลแล้วนะพี่ไอ้สาย
เจออะไรวะ
เข้าไม่ได้ที่มันหน่วงอ่ะเหมือนเขาเจอกันแล้วนะ
เหรอ เหี้ยหาจริงไอ้เหี้ย
ไม่เราก็ต้อง ชนะให้ได้ศึกครั้งนี้เพื่อ save
ชนะต้องชนะต้องชนะเราพาเข้ามาต้องชนะ
กูจะซื้อเรื่องแบบที่มึงไม่เคยเจอมาก่อนเลยไอ้สัตว์เหี้ยบ๊อบ
เอากูจะ
ไม่แล้วคนเนี่ยไอ้เหี้ยบ๊อบมันแค้นมันเอาจริงด้วยนะกูบอกให้
จำคำมึงไว้นะ
เหี้ยจริงไอ้สัตว์
แล้วมันอย่างเนี้ยตะกี้ไปเจออ่ะคือมันรถพังอ่ะมันเลี้ยวเข้า
ศพได้หน่อยศพชุบมันอันนี้ไม่ได้
แวะซ่อมเนี่ยมันก็คือการ reset
ใช่ใช่ประมาณนั้นต้องบอกเขาให้เคลียร์ไงเขาอาจจะไม่เข้าใจบางทีอะ บอกให้เคลียร์
เอาลงนี้เอาลงนี้
เอาอะไรไอ้เหี้ยมึงเอาอะไรมึงเอาอะไรมึงบ้าป่ะ
ใช่เหรอพี่ตูนไล่ทุบ
ตายไอ้สัตว์ไอ้พวกซื้อเรื่องโง่ๆไอ้เหี้ยมีปัญญาไอ้พวกขอทานมีปัญญาไอ้พวกขอทาน
วิ่งดิเหี้ย
หลอกควายไอ้สัตว์ไปเยอะบนไอ้เหี้ยหลอกควายไอ้สัตว์
วิ่งเก่งอ่ะ
เอาไปหลอกควายไอ้เหี้ย
รอเหี้ยอะไร
เอาไปหลอกควาย ลูกหมาไอ้ควายตายไอ้เหี้ยตายไอ้สัตว์
อย่างโง่ไอ้สัตว์
ทุบกูวะนี่
ทำเหี้ยอะไรทำเหี้ยอะไรมึงทำเหี้ยอะไร
แต่ในไฟแม่งซิกซิกแม่งสุดจริงนะกูเห็นมันเข้าแบบแต่ละดอกอะมันเข้ามันจิ้มมันจิ้ม
ไทยอ่ะ
มันจิ้มปุ๊บแล้วมันก็ปล่อย
ไปอ่ะไปเลย
คือเขาชุบผมตื่นแต่ผมชุบเขาไม่ตื่นนะพี่ผมตาย
เออมัน
รู้ว่าชุบว่าไม่ตื่น
จริงจริงซิกซิกกูยอมเลยว่าแม่งค้ำโคตรดีไอ้เฮียรู้สึกแบบปลอดภัยอะเวลาแม่งค้ำอะ
เป็นคนเดียวที่แบบไม่
พวกกระจอก
เชื่อว่าแบบมันช่วยเราได้อ่ะ
เออจริงจริงจริง
เรื่องโง่ไอ้ เหี้ยตายไอ้สัตว์ ยัด ไม่ได้เดี๋ยวกูหลุด
เลยเขาได้วะเนี่ย
เอออยากเล่นจัดเลยไอ้เฮีย
ตี 3แล้วนะ
มีอีกไหมว่ามึงมีอีกไหมเอ้ยเสาร์อาทิตย์มีหอบไปก่อนนะครับมีหอบไปก่อนเลย
4 ชั่วโมงออเดย์พี่อัน
เนี่ยกูดูภาพของไอเศษตังค์นะจริงๆมันมีเยอะกว่านี้ใช่ไหมเยอะกว่านี้เยอะเลย
ใช่พี่ แบบผมออกมาน่าเป็นเคสอะไรมั้งผม
ต้องมุมตำรวจอะมุมตำรวจอะไรเยอะแต่มุมตำรวจไม่เห็นของเรา
เดี๋ยวเกิน20อ่ะพี่เอาง่าย
อืม
อ้าว ศพหาย ใครไปหลุมห่อศพบ้างวะ ศพกูหายไปอ่ะ
อ๋อเนี่ยคนห่อเรายังไม่เห็นเลยว่าใครห่อ
ห่อไปดิ
จอขึ้นจอขึ้น
ห่อไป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 หมด
เฮ้ยตำรวจมาเอาศพตำรวจมาเอาศพตำรวจมาเอาศพ
ไม่ขึ้น
เอานู่นนั่นนั่นดีจี อ๋อพอคนมันออกไปปุ๊บแล้วมันก็เริ่มโผล่มาเรื่อยๆเว้ย
โอ้ยโทษทีครับ
เนี่ยเขาลุกขึ้นมาอีกแล้วว่าผู้หญิงหัวเนี่ย ตัวบั๊กหรือเปล่าครับ
บั๊กครับตัวบั๊กตัวบั๊ก
รอพรุ่งนี้ฮะรอพรุ่งนี้มันแน่
ศพผมหายไปคน
ตอนแรกดูไอ้เสียตังค์เนี่ยยังไม่เก็บกดจัดอะไอ้สัตว์ ผมเข้าเกมไม่ได้ดิ เหี้ยกำลังสนุกเลยอ่ะ
ได้ครับต้องเรียกแอดมินมาแก้
ใช่แอดมินหลับไปหมดแล้วไอ้เหี้ยมึงดูดิปกติทักลี่มันอยู่นะ
ใช่
เดี๋ยวดู
น่าจะแท็กนะครับ
รู้เหรอ
ผมก็ว่าแท็ก
ที่เลยวะที่โกดังเลยวะ
อ๋ออันนี้มันฉลาดนี่ว่ามันเอาสองเคสมานั่งด้วยกันเว้ยเอาสองแก๊งมานั่งด้วยกันนะ
อันนี้รูปอันไหนเนี่ยอันนี้รูปรวมกันนี่ อะไรวะ
ดูดิดูดิ
ก็เท่ไงไอ้โฮ
พูดด้วยกัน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 
โฮปิ๊บใช่ปะ
ฮอปฮอปปิบฮอปอิบหรือเปล่า
ฮอปอิบฮอปอิบเออฮอปไอพีเทเท
เฮ้ย
ลาก่อน
ลาก่อนครับ โชคดี
เข้าว่าอย่าเข้าว่า
ขอโทษ
กำลังบันเลยอ่ะ